วันนั้นคุณครูไปที่สกลนคร คุณครูใช้รถยนต์เดินทางรถปิกอัพนะคะ แล้วขึ้นภูเขา เพราะว่าทางมันจะขึ้นภูเขา คุณครูเจอสัตว์ตัวหนึ่งสัตว์ตัวนั้นคืออะไรคะที่เคยเล่าให้ฟังตัวเล็กๆอ่าลิง monkey นะคะ small มันตัวเล็กมากเลยคำว่าเล็กคืออะไรกรชนกคำว่าเล็กคืออะไรคะ
จะบอกอังกฤษ
เออเก่งมากเลยกรชนกบอกภาษาอังกฤษง่ายมากเลยเมื่อวานนี้พูดภาษาอังกฤษง่ายมากเลย small monkey พูดพร้อมกัน small monkey ลิงตัวเล็กๆ เมื่อวานนี้นอกจากลิงก็มีกระต่ายใช่ไหมคะ rabbit มีมดตัวเล็กๆ แล้วก็มีกระรอก squirrel วันนี้ เมื่อวานนี้เป็นสัตว์เล็ก small วันนี้เป็นสัตว์ใหญ่อ่าคุณครูเห็นรูปปั้นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆไดโนเสาร์คือไดโนเสาร์พูดตามครูไดโนเสาร์มันตัวใหญ่อ่ะทำมือที่ทำมือใหญ่ๆสิคะทำมือใหญ่สิคะ big dinosaur นอกจากไดโนเสาร์แล้วครูยังเห็นอีกตัวหนึ่งคือช้าง ช้างภาษาอังกฤษคืออะไรคะ elephant พูดตามครู elephant มันมีขนาดยังไงคะทำมือทำมือทำมือช้างมันใหญ่มากเลย elephant พูดตามกัน elephant big elephant นอกจากมีช้างแล้วก็ยังมีนักเรียนเคยเห็น เสือไหมเสือตัวใหญ่มีเขี้ยวนะคะอ่ะพูดพร้อมกันคำว่าเสือภาษาอังกฤษคือ tiger มีเสือ big tiger ทำมือได้ทำมือได้ big tiger แล้วสัตว์ตัวสุดท้ายที่เห็นตัวใหญ่สูง คือยีราฟสัตว์ตัวนั้นคือยีราฟตัวมันสูงมากเลย นักเรียนคุณครูเคยไปสวนสัตว์โคราชครูเห็นยีราฟแล้วก็มีการป้อนอาหาร คือเอาใบไม้ให้มันกินนะคะ สวนสัตว์คนไหนเคยไปยกมือสวนสัตว์โคราชนะคะอ่ะโอเคพูดพร้อมกัน big giraffe อ่าโอเคนะ
ผมเคยไปเห็นครูด้วย
อ่าโอเคครับ